นิทานชาดกเรื่อง เต่าขี้อวด ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุสหายกันสองรูป ที่มักเถียงกันว่าใครรูปหล่อกว่ากัน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นรุกขเทวดาประจำอยู่ต้นไม้อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา สมัยนั้นมีปลาอยู่สองตัว ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำคงคา อีกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในแม่น้ำยมุนา ปลาทั้งสองตัวเมื่อว่ายมาเจอกัน ที่แม่น้ำทั้งสองสายมาบรรจบกันตรงที่ต้นไม้นั้นอยู่ ก็มักจะทุ่มเถียงกันว่าใครงามกว่ากันเสมอ ต่างก็ว่าตัวเองนั้นงามกว่าอีกฝ่ายหนึ่งตกลงกันไม่ได้สักที จึงพากันไปหาเต่าตัวหนึ่งเป็นผู้ตัดสินให้ว่าใครงามกว่ากัน ท่านเต่าผู้น่ารักขอท่านช่วยตัดสินให้พวกข้าพเจ้าเสียทีว่าใครงามกว่ากัน เต่าตัดสินว่า ท่านปลาทั้งสองท่านที่อยู่แม่น้ำคงคาก็งามดีไม่มีที่ติ ท่านที่อยู่แม่น้ำยมุนาก็งามดีไม่มีที่ติ แต่โดยรวมแล้วเรางามกว่าพวกท่านทั้งสองอยู่ดี ปลาทั้งสองตัวฟังคำตัดสินของเต่าแล้วก็ด่ามันว่า เจ้าเต่าชั่วเจ้าไม่ตอบคำถามของพวกเรากลับตอบไปอย่างอื่น แล้วก็กล่าวว่า ท่านไม่ตอบเรื่องที่เราถาม เราถามอย่างหนึ่งท่านกลับตอบเสียงอีกอย่างหนึ่ง คนที่ยกย่องตนเองพวกเราไม่ชอบใจเลย ว่าแล้วปลาทั้งสองตัวก็พ่นน้ำใส่เต่านั้น เต่ากลับไปที่อยู่ของตนตามเดิม เทวดาโพธิสัตว์เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอด ได้แต่ให้เสียงสาธุการ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มักโอ้อวดตนเองยกตนข่มท่าน มักจะไม่มีเพื่อนและขาดคนเชื่อถือ